6xDuck Presents Dead Girl ศพยั่วสวาท เรื่องราวของเพื่อนสนิทสุดแสบสองคน พวกเขาชื่อว่าลิกกี้กับเจที เขาสองคนคือเด็กนอกคอกประจำโรงเรียน เจทีเป็นเด็กเกเรที่ชอบโดดเรียน ในขณะที่ลิกกี้เป็นเด็กทั่วไปไม่มีอะไรโดดเด่น แต่เขาดันไปชอบสาวสุดฮอตอย่างโจแอน ที่ตอนเด็กเขาเผลอได้ first kiss จูบกัน แต่เรื่องราวต่อจากนั้นก็ไม่ได้สานต่ออะไร ลิกกี้ก็ได้แต่แอบมองเธออยู่ห่างๆเพราะโจแอนนั้นมีแฟนหนุ่มสุดฮอตอย่างจอนนี่อยู่แล้ว และเรื่องราวเริ่มต้นที่เจทีได้ชวนลิกกี้โดดเรียนเพื่อไปแอบดื่มเบียร์ในโรงพยาบาลร้าง และได้เข้ามาสำรวจอุโมงค์ลึกลับภายใน ว่ากันว่าเส้นทางนี้นำไปสู่อีกฟากของโรงพยาบาล ที่เป็นแหล่งผู้ป่วยอันตราย ลิกกี้เองก็แอบหวั่นใจอยู่หน่อยๆด้วยความห่ามของเจทีที่กล้าลุยจนไปเจอประตูเหล็กที่ถูกปิดผนึกไว้ ทั้งสองคนจึงช่วยกันดันประตูออกมา เจทีไปหยุดอยู่ที่หนึ่งและเรียกให้ลิกกี้มาดูด้วยกัน เพราะตรงหน้าเขานั้นมีร่างสาวสวยหุ่นดีนอนเปลือยเปล่ากำลังหายใจเบาๆ ลิกกี้ตกใจไปอย่างมาก เขาตั้งใจโทรเรียกตำรวจให้มาช่วยเธอ แต่เจทีเกิดมีอารมณ์กับเรือนร่างสาวสวยคนนั้น เขากลับมีความคิดที่ว่า อยากจะลองจัดเธอสักดอกหนึ่ง ซึ่งลิกกี้ก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้เลย และด้วยความอยากของเจทีเขาเลยชกลิกกี้เข้าไปเต็มเหนียว โทษฐานมาขัดลำกล้องและไล่ลิกกี้ให้กลับไป ลิกกี้ที่โดนเพื่อนต่อยก็รู้สึกแย่มาก จึงไปยิงปืนระบายอารมณ์แบบพี่เสก แต่เจทีก็ตามมาง้อขอโทษ และบอกให้เขากลับไปที่นั่นด้วยกันอีกครั้ง ตอนแรกลิกกี้ก็ไม่อยากไป แต่สุดท้ายก็ไปจนได้ เมื่อไปถึงประตู เจทีก็สารภาพว่าเขาต่อยผู้หญิงคนนั้นไปหลายหมัด เพราะเธอพยายามจะกัดเขา จนเธอแน่นิ่งไป ลิกกี้ถามว่าเจทีฆ่าผู้หญิงคนนั้นเหรอ เจทีบอกว่าเขาไปดูด้วยตาตัวเองเถอะ พอไปถึงก็เห็นผู้หญิงคนนั้นนอนอ้าปากค้างแน่นิ่ง จู่ๆเจทีก็ได้หยิบปืนจากเอวของลิกกี้ที่เผลอ และยิงรัวๆไปที่ผู้หญิงคนนั้น ลิกกี้เห็นก็ตกใจมากและภาพก็ดับไปทันที เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ลิกกี้ก็อาละวาดโวยวายยกใหญ่ เจทีพาเพื่อนมาดูและบอกว่า เธอไม่เป็นอะไรหรอก ซึ่งก็ไม่เป็นอะไรจริงๆด้วย มีแค่เพียงรอยกระสุนแต่ไม่มีเลือดไหลออกมา สภาพของเธอในตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับซอมบี้ ลิกกี้ก็ยิ่งช็อกกว่าเดิม นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เจทีเลยเดาว่าอาจเป็นคนไข้ที่ถูกทดลองก็ได้ เพราะฆ่ากี่ครั้งก็ไม่ตาย มีแต่พยายามจะกัดเท่านั้น และเขาก็สาธิตให้ลิกกี้ดู โดยการเอามือไปไต่ที่ต้นขาเธอ และล้วงเข้าไปก็เห็นว่าเธอมีอาการเกร็ง หรือว่าง่ายๆก็ดูเหมือนเธอเสียวนั่นแหละ พร้อมยื่นข้อเสนอให้เรามาโซเดมอคอมกับเธอกันเถอะ เรื่องนี้จะรู้กันแค่สองคนเท่านั้น แน่นอนว่าลิกกี้ก็ตอบตกลงในที่สุด วันต่อมาลิกกี้ก็เห็นภาพบาดตาโจแอนกับจอห์นนี่อีกเช่นเคย เลิกเรียนลิกกี้ก็ตั้งใจจะชวนเพื่อนอย่างวิลเลอร์ผู้ชายแอบเนิร์ดให้ไปด้วยกันหน่อยแต่เขาก็ดันมีเดทซะงั้นพอลิกกี้กลับบ้านมาฝันถึงโจแอนก็เกิดมีอารมณ์และภาพของหญิงสาวคนนั้นก็ซ้อนทับขึ้นมาจนทำให้เขาตัดสินใจกลับไปที่นั่นอีกครั้ง แต่กลับกลายเป็นว่าเจอวิลเลอร์กำลังโซเดมาคอมกับผู้หญิงคนนั้นอยู่แน่นอนว่าก็เกิดการทะเลาะกันพอลิกกี้กับเจทีสัญญาว่าจะรู้กันแค่2คน แต่สุดท้ายก็จบกันที่ว่ามันก็win-win กันหมดเลยปล่อยผ่านไปไม่คิดอะไร ลิกกี้เห็นว่าเรื่องน่าจะไปกันใหญ่ เลยตั้งใจจะเอาที่ตัดเหล็กมาช่วยเธอแต่พอตัดแล้วเธอก็ทำท่าจะกัดเขาเลยช่วยเธอได้ไม่สำเร็จก็เป็นจังหวะเดียวกันที่เจทีกับวิลเลอร์เข้ามาเจทีเข้าไปใกล้ๆก็เกือบโดนเธอกัด วิลเลอร์รู้ว่าเป็นฝีมือลิกกี้แต่เขาก็เลือกไม่บอกกับเจที วันต่อมาลิกกี้อยู่ในชั่วโมงพละ โจแอนกำลังเล่นบาสแต่ลูกบาสก็ดันกระเด้งมาหาลิกกี้เขาเลยได้มีโอกาสคุยกันนิดหน่อยเธอถามลิกกี้ว่าจำตอนนั้นที่เราจูบกันได้ไหมลิกกี้ก็เอออว่าจำได้และเอ่ยปากชวนให้โจแอนออกไปเดทด้วยกันโจแอนเลยช็อกหน่อยๆบอกว่าเรื่องของเรามันผ่านไปนานแล้วและฉันก็มีแฟนอยู่แล้วด้วย ตัดฉากมาที่ลิกกี้กับวิลเลอร์พวกเขาเดินกลับบ้านมาด้วยกันแต่จอห์นนี่และเพื่อนมารุมกระทืบเขาเพราะเห็นว่าลิกกี้ไปจีบโจแอนซึ่งวิลเลอร์ที่ไม่รู้เรื่องก็โดนไปด้วยสุดท้ายก็จบที่โจแอนมาห้ามทับและฟึดฟัดกลับบ้านไป วิลเลอร์ด้วยความปากพร่อยเลยบอกไปว่า ไม่อยากได้หรอกอีตัวเชียร์ลีดเดอร์เพราะเรามีอีตัวที่เจ๋งกว่านี้ตั้งเยอะ และก็นั่นเป็นเหตุให้จอห์นนี่จับทั้งคู่ขึ้นท้ายรถและพากันตัดฉากมาที่โรงพยาบาลลิกกี้บ่ายเบี่ยงจะพาไปหาผู้หญิงคนนั้นซึ่งเขาก็โดนซ้อมจนภาพตัดสลบไป สุดท้ายพอตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าจอห์นนี่และเพื่อนอยู่ตรงหน้าหญิงสาวคนนั้นโดยมีเจทีแนะนำให้โซเดมาคอมกับเธอก็ได้นะและเธอก็ชอบความรุนแรงมากๆตอนแรกจอห์นนี่ก็ปฏิเสธเพราะเขาเองก็โซเดมาคอมกับแฟนทุกคืนอยู่แล้วในขณะเพื่อนอีกคนสนใจเพราะว่าเธอหน้าฟาดจริงๆลิกกี้เลยพูดล้อจอห์นนี่ว่าให้เธอใช้ปากให้สิเธอชอบ จอห์นนี่ก็หลงเชื่อแล้วเขาก็โดนกัดจนแหนมตุ้มจิ๋วขาดกระเด็นหลังจากนั้นเจทีก็ขู่สารพัดว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ภาพลักษณ์ที่ดีของจอห์นนี่ก็จะเสียหายและเพื่อนของจอห์นนี่ก็ได้แบกเขาออกไป เจทีบอกกับเพื่อนๆว่านี่คือผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตเขาซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่าจอห์นนี่หลงไหลเธอเอามากหลงขนาดที่ว่าตอนนี้เขากินนอนอยู่ที่นี่เลยล่ะและไม่ได้ไปโรงเรียนมาหลายวันแล้ว ทางด้านลิกกี้รีบมาหาโจแอนเพื่อเตือนเรื่องของจอห์นนี่บอกว่าจอห์นนี่ทำเรื่องแย่มากๆเอาไว้เขาไม่ได้รักเธอหรอกและสิ่งที่เกิดขึ้นกับจอห์นนี่อย่าไปหาคำตอบเด็ดขาดแน่นอนว่าโจแอนก็ไม่เชื่อเขาก่อนไล่ให้ลิกกี้รีบกลับไปซะ วันต่อมาจอห์นนี่มาเรียนตามปกติแต่เขากลับมีอาการป่วยจนต้องรีบเข้าห้องน้ำไปถ่ายหนักแต่แทนที่จะถ่ายเป็นอื้อออกมากลับกลายเป็นว่าลำไส้ทะลักออกมาซะอย่างนั้นและตอนนี้จอห์นนี่ก็มีสภาพเดียวกับผู้หญิงคนนั้น เพื่อนของจอห์นนี่กลับไปที่อุโมงค์อีกครั้งเพื่อจะพาหญิงสาวออกมาแต่เจทีก็ได้มาดักเอาไว้ก่อน และเรื่องราวตรงนี้ก็ได้เฉลยว่าหากใครที่โดนกัดก็จะมีสภาพไม่ต่างจากศพเช่นเดียวกับผู้หญิงคนนั้น และเพื่อนของจอห์นนี่ก็โดนกัดเข้าจนได้ ภาพตัดฉากมาในกลางดึกขณะที่เจทีกับวิลเลอร์นั่งอยู่บนรถมองหาสาวสวยผู้หวังจะไปแทนผู้หญิงคนนั้นเพราะว่าเธอตอนนี้เริ่มมีกลิ่นเน่าแล้ว วิลเลอร์ล่อผู้หญิงคนหนึ่งมาที่ท้ายรถพร้อมกับเจทีที่เปิดท้ายรถไว้รอวิลเลอร์ได้โอกาสได้เอาท่อเหล็กฟาดเธอแต่กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นเลือดออกและต่อสู้กับจนทั้งสองคนนั้นพ่ายแพ้และเธอก็ได้หนีไป วิลเลอร์กับเจทีก็นั่งเซ็งๆประมาณว่าเราสองคนนี่แม่งโคตรกากเลยว่ะแต่แล้วจู่ๆโจแอนก็โผล่มาอาละวาดว่าเกิดอะไรขึ้นกับจอนนี่งานนี้ก็เข้าทางสองคนนี้เลยสิครับพวกเขาก็หลอกโจแอนไปที่อุโมงค์นั้นซะเลย ทางด้านลิกกี้อดทนอดกลั้นมานานตัดสินใจเอามีดสปาร์ตาไปด้วยเพื่อให้หลุดพ้นวงจรอุบาทสักทีแต่กลับกลายเป็นว่าเจอโจแอนถูกผูกติดกับผู้หญิงคนนั้นซะอย่างนั้นลิกกี้พยายามจะช่วยเธอแต่เจทีก็เข้ามาขวางไว้ลิกกี้รับไม่ได้ที่เพื่อนเป็นไปได้ขนาดนี้ไม่เหมือนเพื่อนคนเดิมที่เขาเคยรู้จักแต่เจทีเลยพูดว่าฉันก็มีแค่นายมาแต่ไหนแต่ไร คิดว่าการช่วยโจแอนจะทำให้นายได้ซ้ำกับเธอเหรอต่อให้ตายเธอก็ไม่เอานายหรอกแน่นอนว่าลิกกี้ก็รู้ตัวดีแต่ก็ยังยืนยันที่จะช่วยเธอและวิลเลอร์ด้วยความหื่นเลยเปิดซิปโจแอนออกลิกกี้โกรธมากเลยเอามีดฟันแขนวิลเลอร์จนขาดจากนั้นเหตุการณ์ก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมด โจแอนเลยหาทางปล่อยผู้หญิงคนนั้นที่ติดกับตัวเธอเพราะไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร พอเธอหลุดออกมาก็พุ่งกัดวิลเลอร์ทันทีลิกกี้ก็รีบช่วยโจแอนก่อนจะรีบพากันหนีไป วิลเลอร์อ้อนวอนขอให้เจทีช่วยเจทีบอกว่านายมันได้ตายไปแล้ว ทางด้านลิกกี้กับโจแอนก็หนีไปได้แต่ประตูก็เดินมาล็อกลิกกี้ดูโจแอนว่าฉันบอกแล้วไงว่าอย่าหาคำตอบแต่แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏตัวออกมาในขณะที่เจทีกำลังดึงโซ่เธอไว้อยู่แล้วก็ฟุบหายไป ลิกกี้เลยเดินตามไปก็พบว่าเจทีก็โดนกัดกินในที่สุด และเธอก็พุ่งผ่านตัวลิกกี้พังประตูทางออกไป ลิกกี้หันมาอีกทีก็พบว่าโจแอนเดินตัวเซมาอีกมุม ก่อนทรุดลงบนพื้นเพราะเธอโดนเจทีแทงเข้า ลิกกี้ทุรนทุรายเสียใจไปอย่างมาก ขณะที่เจทีรู้ว่าตัวเองกำลังใกล้จะตาย และบอกว่าที่ทำทุกอย่างก็เพื่อนาย ลิกกี้พยายามช่วยโจแอนให้ถึงที่สุด แต่สุดท้ายโจแอนก็ได้บอกรักลิกกี้ และก็อักเลือดออกมา แล้วภาพก็ตัดไป เปิดมาถึงซีนสุดท้ายของเรื่อง ลิกกี้ก็มาโรงเรียนด้วยท่าทีที่มีความสุขสุดๆ พอเลิกเรียนเขากลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ซึ่งเขาก็พบกับโจแอนที่มีสภาพเดียวกันกับผู้หญิงคนนั้น และแน่นอนว่า ลิกกี้จะโซเดมอคอมกับเธอกี่ครั้งก็ได้ตามที่ใจต้องการ เอาเลยครับเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่อง Dead Girl ศพยั่วสวาทสำหรับเรื่องนี้นะว่าปูเรื่องมาค่อนข้างดี ทั้งในแง่ของความสัมพันธ์ตัวละครของเพื่อน JT กับลิกกี้ที่ดูเหมือนว่า JT จะเอาแต่ใจ แต่ทุกอย่างที่ทำไปเขามักจะนึกถึงลิกกี้เสมอ ความหื่นตัวละครทุกตัวทำให้ทุกอย่างดำดิ่งกล้าเผยด้านมืดออกมาเพราะเชื่อว่าที่แห่งนั้นเราจะทำอะไรก็ได้ และการทำเรื่องเลวร้ายก็กลายเป็นเรื่องง่ายๆที่พวกเขาไม่ยำเกรงถ้าถามว่าเรื่องนี้โหดไหมก็คงโหดไม่มากนัก แต่ความน่าสนใจจะอยู่ตรงที่พล็อตเรื่องที่มีผมค่อยๆเผยออกมามากกว่า โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 6xDuck ไว้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ